สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวเดินเล่นช่วงเช้านะครับผม เดินนะครับผม มาถ่ายคลิปช่วงเช้านะครับผม เดินเดินนะ นานะครับผม บรรยากาศช่วงเช้านะครับผม ชมวิวนะฮะ มาเดินเล่นช่วงเช้า บรรยากาศ ทุ่งนานะฮะ สวัสดียามเช้าทุกคนครับผม มาเดินเล่นนะฮะ <coughs> ตรงนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้า มาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ดู ข้าวสวยๆ บรรยากาศฟ้า มาสายไปหน่อย ตะวันขึ้นแล้ว เดินมาจากบ้าน มาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ เดินออกกำลังกายนะฮะ มาเที่ยวห้างเนี่ย แล้วก็ฟาร์มหมู มาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าทุ่งนา ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม มาเดินเล่นนะครับผม ในบรรยากาศ ได้บรรยากาศ ช่วงเช้า เสียงนก ดูน้ำ ดูน้ำ มาเดินดูช่วงเช้า เดินเล่นครับผม ดูหมา ดูหมาออกกำลังกาย เอาหมาออกกำลังกายด้วย <coughs> เสียงนก ก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม มาเดินเล่นช่วงเช้านะครับผมวันนี้ เสียงนก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สำหรับการรับชมคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม